มีหมูกระทะที่บ้าน
ซากของแซลมอน เป็นอาหารของสัตว์ไม่มีกระดูกสัน
เฮ้ยอะไรเนี่ยจิ๊บ
อ่าไอสัตว์แดกหมูกระทะ
หลัง ซึ่งกลับมาเป็นอาหารของลูก
ไม่มีใครเอามันเลยต้องเหงาเข้าใจว่าหน้าต่าง
กระทะอยู่นอกบ้าน
จิ๊บเย็ดแม่
ประตู ยังเปิดเอาไว้
ประโยชน์ที่ได้จากสารอาหารปริมาณหลายร้อยล้านปอนด์
<laughs> คนก้นครัว
ซึ่งปลาแซลมอนนับสิบตัวขึ้นไปยังต้นน้ำทุกปี ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำลำธารหรือ
อะไรโว้ยอ้วน
โอ้โหเย็ดเก้ผอมตายเลยขอน้ำเปล่าขวดได้ไหมครับ
สระเท่านั้น
คนโสดอยู่นี่คนคนโสดอยู่ตรงนี้ครับ
นี้ลงมาและกินซากแซลมอน จากนั้นมันก็กลับเข้ามา
วันนี้ผมไม่มี
มันบ้ามันบ้าไอเนี่ย
หากินที่ที่ทำในป่า
วันนี้ไม่มีเมีย
และด้วยกลไกนี้มันก็ได้กระจายสารอาหารไปทั่วภูเขา
นี่ นี่นี่ นี่เดี๋ยวนี้ออกมากินนอกบ้านเลย
ดังนั้นคุณจะเจอสารอาหารที่มาจากปลาแซลมอนได้ในต้นไม้ขนาดใหญ่แถวๆนี้ ซึ่งอยู่ห่างจากแม่น้ำลำธารเพราะสารเหล่านี้ถูกนำมาแพร่โดยสัตว์ต่างๆ
มา
อ้าวไอสัตว์ร้อนกูบอกแล้วถ้าเอานี่เอาเตาถ่านไม่ในบ้านนี่ร้อนอบ
ทางแถบตะวันตกเฉียงเหนือ แซลมอนที่เกิดในธรรมชาติ
แม่งบ้าไปแล้ว
ถูกเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ทางชีวภาพ
อะไรวะ โอ้ยเฮีย
แต่บัดนี้ความอุดมสมบูรณ์นั้นสูญไปแล้ว
แค่เนี้ย